สวัสดีครับ นี่คือหมู่บ้าน บ้านพักสำนักงานของคอนเสิร์ตรถแห่เคลื่อนที่ศิลปินอีสานครับ ซึ่ง อ่า หม้องจอดรถโครงสร้างจอดรถบ่ทันได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะไปเฮ็ดอีกหม้องหนึ่งนะครับ นี่คือบ้านพัก บ้านหลังนี้นะครับ หม้องจอดรถน่าจะออกไปอยู่ อ่า บ้านผือนะครับ ที่ ที่เพิ่นไว้ ที่เฮ็ดหม้องจอดรถ รถจอดหม้องใดอยู่ อืม รถจอดอยู่นี่ครับ ข้างบ้านครับ รถจอดข้างบ้านในหมู่บ้าน บรรยากาศตอนเช้านะครับ เวลาแปดโมง อันนี้ประตูป้อมยาม รถเข้าบ่ได้นะครับ แต่ว่าเข้าทางหลังเข้าหม้องก่อสร้างว่า น่าจะมีเฟสสอง เฟสสองที่เขากำลังก่อสร้างนะครับ รถก็เลยเข้ามาทางหลัง นี่ครับ คอนเสิร์ตรถแห่ศิลปินอีสาน ออนทัวร์นะครับ ห้าห้าห้า หมู่สอง ทับหกสอง หมู่แปด หมู่บ้านเรดิโอครับ พระหลักเมืองขอนแก่น ป้ายผู้สนับสนุนยังบ่ทันแล้วนะครับ มันติดสงกรานต์พอดี นะครับ มื้อวานวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ ทำการแสดงแห่อยู่บ้าน บ้านหนองผือ ตำบลบ้านผือ หนองเรือ ขอนแก่น นะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดี เจ้าภาพพอใจหลายนะครับ ระบบเสียงกระหึ่มทุกพื้นที่ เอกซาวด์ชัยภูมิ มื้อนี้วันที่สิบสองนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็ออกเดินทางกัน ไปทำการแสดงต่อที่หนองบัวลำภูนะครับ หนองบัวลำภู อำเภอโนนสังครับ สิบสองเมษายน ทำการแสดงอยู่อำเภอโนนสังครับ โอเคครับ